วันนี้มาดูการสักไรผมนะคะของครูพัฒน์เองนะคะ ครูชอบสักนะคะ คิ้วตาปากนะให้ตัวเองทำด้วยตัวเองทุกอย่างนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรแต่ว่าต้องมีการฝึกฝนเนาะเช่นการสักไรผมเนี่ยเห็นไหมคะตรงกลางแหวกผมด้านข้าง ทางด้านขวาและข้างซ้ายเนี่ยของครูพัฒน์เนี่ยมีผมน้อยนะคะหรือถ้าใครมีผมน้อยๆแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะสักไรผมได้เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเวลาที่จะมัดผมนะคะ หรือทำผมอะไรเนี่ยมันจะไม่สวยนะมันดูผมบางนะ แล้วก็มีปัญหาเราต้องไปซื้อสเปรย์เอามาฉีดกันนะคะเพื่อที่จะปกปิดรอยขาวๆผมบางๆตรงนี้นะคะอันนี้ครูได้ทำความสะอาดแล้วก็ทายาชานะคะเอาไว้และครูเริ่มตั้งแต่การใช้เข็มนะคะมา shading แรงเงาในส่วนของไรผมนะคะ ที่อยู่ ส่วนด้านบนนะคะ แรงเงานะคะไปก่อนนะครูใช้สีอะไร ครูใช้สีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลดำนะคะไม่ได้ใช้สีดำนะคะเพื่อความเป็นธรรมชาตินะคะ เดี๋ยว หลังจากนั้นเนี่ยครูก็จะทำลายเส้น microblading นะคะ ตรงกรอบหน้าเพื่อให้ดูเป็นขนคิ้ว ขนผมนะคะที่ดูเป็นธรรมชาติเลียนแบบธรรมชาติของผมเรานะคะ ให้บางเบาแล้วก็เป็นธรรมชาติที่สุดเพราะถ้าหากว่าเราไม่มีการฝึกฝนและเรียนรู้ในเรื่องของตรงนี้เนี่ยทำให้อะไรผมเนี่ย แทนที่จะสวยก็กลายเป็นเขียวดำปลิงดูไม่ธรรมชาตินะคะได้เหมือนกันดังนั้นต้องเลือกช่างให้ดีนะคะ การทำ สักลายผมเนี่ย ช่วยในเรื่องของใครที่มีปัญหาบ้างนะเช่น 1 ผมน้อยผมบาง หรือหัวล้านนะก็สามารถที่จะสักแก้ปัญหาตรงนี้แล้วมันสวยทันทีเลยนะแล้วดูเป็นธรรมชาติมาก นะคะจะได้ไม่เป็นปัญหาในชีวิตนะทำให้เราดูดีขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้นทำได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายใช้เวลานะคะการทำ อยู่ที่ว่าบริเวณนั้นเนี่ย มีปัญหามากกว้างหรือน้อยนะคะ ราคาเนี่ยถ้าทำนะคะที่เป็นที่เยอรมันเนี่ยเริ่มต้นจุดน้อยๆเล็กๆเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 ยูโรนะคะ 40,000 บาทนะคะแล้วก็ ถ้ามากเลยทั้งแบบทั้งหัวศีรษะเลยนะล้านหมดเลยสักเป็นไรผมแบบ skinhead อย่างเงี้ยก็ราคาเป็นแสนขึ้นนะคะ อันนี้ คือจะใช้เวลาการทำที่ค่อนข้างนานพอสมควรนะคะถ้า บริเวณที่มันเยอะๆมากๆนะคะแต่ถ้าแบบอย่างของครูพัฒน์อย่างเงี้ย ใช้เวลาการทำก็ไม่นานมากนะคะ แต่ก็ใช้สีค่อนข้างเยอะทั้งจะทำด้วยลายเส้นนะคะนี้ครูใช้ microblading เข็มเฉียงนะไม่ใช่เข็มยูนะคะเข็มเฉียงนะคะ18เฉียงนะตัดนะคะเรามากรีดเป็นลายเส้นนะคะตรงกรอบหน้าตรงนี้เนี่ย ให้ดูเหมือนกับเป็นขนของผมเรานะคะเวลาที่ กรีดตามลายเส้นตรงนี้เนี่ยเราก็ หมักสีนะคะก็จะได้สีที่สวยเป็นธรรมชาติพอดีเลยนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยสักไม่เคยเรียนนะคะอย่าไปทำตามครูนะคะไม่แนะนำนะก็ ต้องเป็นช่างอยู่แล้วมีความรู้เรื่องของการกรีดลายเส้นอยู่แล้วสามารถที่จะทำได้นะคะแต่ว่า ก็ไม่แนะนำเพราะว่าทำให้ตัวเองมันจะไม่ถนัดนะคะแต่ในครูเนี่ย ก็มีความสามารถนิดนึง ที่ <laughs> จะสักคิ้วตาปากสักไรผมอะไรให้ตัวเองนะคะอยู่เรื่อยๆบ่อยๆนะคะอันนี้ก็ไม่แนะนำให้ทุกคนไปทำนะคะแต่ถ้าทำได้เองนะมันก็ทำให้เราหนึ่งประหยัดเวลา ในการที่จะขับรถประหยัดน้ำมันที่จะขับรถไปหาหรือทิ้งงานของเราไปนะคะ ก็จะทำให้ประหยัดเงินค่าสักไรผมด้วยนะคะเราทำเองได้ก็ทำแต่อันนี้เป็นการ ให้ดู ลักษณะเป็นส่วนตัวนิดนึงว่าครูทำให้ตัวเองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ครูจะหมักสีนะคะก็คือทำการยัดสีลงไปในรอยกรีดนะคะ ให้สีเนี่ยลงไปในรอยกรีดนะคะจริงๆแล้วก็จะหมักสีเอาไว้นะคะอันนี้ครูทำข้างนู้นสลับกับข้างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาเช็ดให้ดูนะคะว่า หลังจากที่หมักสีไปแป๊บนึงเนี่ยยังไม่นานมากเนี่ย สีที่ได้ออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ตรงนี้นะคะคือหมักเอาไว้แป๊บเดียวนะคะเพื่อที่ เราจะเช็ดนะเช็ดออกมาเนี่ยเราก็ทำการเก็บรายละเอียดต่อไปนะคะครูจะเช็ดให้ดูแบบให้สะอาดเลยนะได้เห็นง่ายๆว่า เอ๊ะ สีมันติดได้ประมาณไหนนะคะในรอบหมักรอบแรก จริงๆเราไม่ได้หมักนานแค่แป๊บเดียวนะไปกรีดอีกข้างหนึ่งแล้วก็กลับมาทำใหม่นะอันนี้ก็คือยังไม่เสร็จนะคะก็จะเห็นว่าเป็นธรรมชาติเลยนะคะเป็นธรรมชาติเส้นบางๆแบบนี้นะคะเห็นไหมคะเราไม่ได้ต้องการเยอะนะเอาแค่มันเป็นแบบธรรมชาติ นะคะแล้วก็เดี๋ยวครูเช็ดอีกข้างหนึ่ง ให้ดูนะคะว่า สีที่ได้ออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ข้างนี้นะคะก็จะเห็นว่าสีก็เริ่มเรียกว่าเอาไว้แค่แป๊บเดียวก็มีสีที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แต่ว่าคุณจะต้องเก็บงานแล้วก็หมักสีในรอบจริงที่จะต้องหมักทิ้งแล้วก็เสร็จนะคะ ก็ จะได้สีที่ชัดมากขึ้นกว่านี้อีกนะคะ ตอนนี้ก็จะ เห็นสีในระดับหนึ่งนะที่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ เดี๋ยวกรีดเพิ่มแต่งเติมอีกนิดหน่อยนะคะ ก็จะเรียบร้อยนะคะ ครูพยายามที่จะ ให้เห็นชัดๆนะคะ เนื่องจากถ่ายเองอะไรเอง แสงไฟในร้านค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะเห็นเป็นเงาๆบ้างนะคะ ก็ ต้องขออภัยนะคะ ครูจะพยายามเอียงให้เห็น <laughs> เส้นนะคะว่ามันติดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเก็บรายละเอียดเพิ่มนะคะ แล้วก็หมักสีอย่างที่ครูบอกไว้นะคะ พยายามเอียงให้เห็น พอเห็นกันอยู่เนาะ ว่าเป็นเส้นอยู่นะคะ เดี๋ยวจะหมักสีเพิ่ม แล้วก็เก็บรายละเอียดแล้วก็หมักสีเพิ่ม แล้วก็เป็นกันว่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเสร็จแล้วเป็นยังไง ทีนี้ครูเก็บรายละเอียดนะคะ แล้วกันลงลายเส้นเพิ่มเติมแล้วก็หมักสีเอาไว้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ที่ครูทิ้งเอาไว้นะ อันนี้ก่อนทำนะคะ เห็นว่าตรงกลางห่างมากขาวมาก พอหลังจากลง shading ไปแล้วเห็นไหมคะว่ามันพรางตาได้เหมือนใช้สเปรย์เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นด้านข้างนะคะ อันนี้ก่อนทำนะคะ ก่อนทำนะคะ เห็นว่าขาวมาก อันนี้หลังทำนะคะ หลังทำก็เป็นอันว่าดูแบบ นะ ดูหัวที่ร้านเธอกว้างของครูเนี่ยแคบลงนะ แคบลงแล้วก็ดูมีขนคิ้ว ขน <laughs> คิ้ว ขนของผมเนี่ยดูเหมือนมันเยอะขึ้น อันนี้คุณเสยขึ้นไป แต่ถ้าเราปล่อยผมลงมาจะสวยมากเลยนะคะ ใครสนใจเรียนก็สามารถติดต่อถามครูได้นะคะ ส่วนตัวได้เลยที่พัฒมน Junior Eyebrow Trainer นะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่เมืองไทยสุพรรณบุรีนะคะ มีคอร์สเรียนนะคะ คิ้วตาปาก แล้วก็ต่อขนตามืออาชีพ ตั้งแต่พื้นฐานยันเป็นแบบมืออาชีพเลยนะคะ